สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาเรียนวิชาภาษาจีนกับ老师วีวีนะคะ โอเคนะคะปอปอก็มาแล้วนะคะปอปอกลับมาแล้วปอปอไปเที่ยวอาทิตย์แล้ว แล้วก็ตอนนี้กลับมาแล้ว โอเคนะคะ เวลาเรียนภาษาจีนนะขอไหว้การไหว้ของจีนก่อนนะคะ การไหว้ไหว้เป็นยังไงบ้างนะ โอเคนะคะ ขอ ฝึกกับ老师นะทบทวนกับ老师ด้วยนะคะ ตรงก่อน ก็1 2 3 4 5 6เก็บนิ้วบ้องลงไป7 8 9 10ใช่ไหม แล้วขอพูดนี้ห่าว老师ด้วยโอเคนะ เอาใหม่เนาะตรงก่อน你好老师เอาใหม่นะคะ你好老师โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราชื่อก็จะสอนสระหนึ่งตัวกับคำสองตัวนะคะ วิดีโอนี้นะคะ โอเค สักครู่เนาะ เห็นแล้วยังคะ เห็นแล้วใช่ไหม เราทบทวนก่อนเรียนอะไรบ้างไปแล้ว สระตัวนี้คือสระ อะไรคะจำได้ใช่ไหมสระ อา อา อาสระอาเนาะต่อไปตัวที่สองคือสระ วัว วัว วัวอ่ะตูปา老师ด้วยวัวก่อนอ่ะตัวเล็กก่อนวัวอ่ะวัววัวอ่ะสระอาสระวัวต่อไปตัวที่สามสระ เออ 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 เออใช่ไหมอิ่มก่อนอิ่มก่อนเออโอเคนะตอนนี้ถึง ตัวที่สี่แล้วตัวที่สี่ตัวนี้คือสระ อี อี อีเห็นนิ้วหรอใช่ไหมอีอี อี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 อ่ะสระ อี อี อีสระอีเนาะจำได้เนาะสระอี ต่อไปคือสระ อู สระอูอ่ะอ๋อตัวนี้คือน้องอูนะน้องอูชอบขับรถไฟค่ะ ชอบขับรถไฟขับรถไฟเสียงรถไฟเป็นยังไงบ้างก็คืออูอูอูใช่ไหมใช่ค่ะแล้วตัวนี้ก็คือเรียกว่าอู อู อู อูโอเคตอนนี้ถึงตัวนี้แล้วนะคะ ตัวนี้เห็นไหมเขา มันใกล้ๆอ่ะกับตัวอูเหมือนกันใช่ไหมตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่าเห็นไหมตัวนี้มีตาด้วยมีตาด้วยมีนี่เนี่ย มีตาด้วยใช่ไหมตาตัวนี้กับตัวนี้อ่ะ ตาสองตัวอ่ะเห็นไหมมีตาสองตานะดูก่อนเนาะตัวนี้ก็ไม่เหมือนนะคะตัวนี้ก็พูดว่าสระ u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  โอเคอ่ะทำตามยังไงก่อนทำตามเหล่าซื้อด้วยนะเอาปากเอามือไปทำปากด้วยแบบนี้ วิธีที่หนึ่งนะวิธีที่หนึ่งพูดอีก่อนทำแบบนี้นะทำตามเนาะทำตามเนาะแล้วก็พูดอีด้วยพูดสระอีเนาะสระ อี สระอื อือืโอเควิธีที่สองคือเราจุดก่อน อื อือืจำได้เนาะสระอือือืโอเคอ่ะอือ่ะพูดยาวๆด้วยอื อ่ะโอเคสั้นๆด้วยอื อื อือ่ะอืสระอืโอเคนะ อ่ะ老师ก็จะลองเพลงเป็นอ่ะ我อ่ะ我一一乌鱼สระอืเนาะอ่ะ我อีอูอืเห็นไหมตัวนี้คือสระอาตัวนี้สระวัวตัวนี้สระเอ ตัวนี้สระอี ต่อไปก็ถึงตัวนี้สระ อู โอเคอ่ะตัวนี้สระ ยูโอเคอาวเอ อีอูยูเอาเรียนไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้ทบทวนเนาะเอาใหม่ค่ะ อา ว เอ อีอู ยูจำได้เนาะ จำได้ใช่ไหมโอเคนะตอนนี้มาทบทวนด้วยอ่ะสวัสดีภาษาจีนพูดว่า你好อ่ะ你好แล้วคุณครูภาษาจีนพูดว่า老师เวลาพูดสวัสดีกับ老师ก็พูดว่า你好老师จำได้นะจำได้ค่ะโอเคอ่ะเอามาทบทวนนะคะขอบคุณภาษาจีนพูดว่า谢อ่ะ谢谢อ่ะ谢谢谢谢ขอบคุณค่ะ谢谢เวลาพูดกับ老师ก็พูดว่า谢谢老师เอาใหม่ค่ะ谢谢老师โอเคนะจำได้ว่าคุณพ่อพูดยังไงไหมคุณพ่อภาษาจีนพูดว่า อ่า นี้ พ่อภาษาจีนพูดว่าป้าป่าป้า ป่า ป้า ป่า ป้าป่าป้าป่าเวลาพูดขอบคุณกับป้าป่าพูดว่า谢谢爸爸谢谢爸爸谢谢爸爸จำได้เนาะ谢谢爸爸谢谢爸爸อ่ะถ้าพูดขอบคุณกับคุณแม่ล่ะคุณแม่ภาษาจีนพูดว่ามาเก่งมากค่ะมาอะไรมาม่ามาม่าพูดขอบคุณกับคุณแม่พูดว่า谢谢妈妈เอาใหม่ค่ะ谢谢妈妈谢谢妈妈谢谢爸爸谢谢妈妈ต่อไปเนาะเรียนไปแล้วใช่ไหมคนปู่ภาษาจีนขอเย่ก่อนเย่อ่ะปอปอก็เย่ไปเย่ปอปอก็เย่ด้วยอ่ะปอก็เย่ด้วยอ่ะเย่อ่ะปอปอก็เย่อ่ะตัวนี้คนปู่ก็พูดว่าเย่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 จำได้เนาะเย่เย่ต่อไปถึงคุณย่าภาษาจีนพูดว่าไหนไหนเก่งมากค่ะเอาใหม่ค่ะไหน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 อ่ะคนตาอ่ะคนปู่แล้วคนปู่ว่าเย่เย่คนย่าว่าไหนไหนตอนอ่ะคนนี้เป็นคนย่านะไหนไหนต่อไปเราจะเรียนคนยายนะอ่ะคำใหม่มาแล้วนะสองคำนะคนยายกับคนตานะคะคนยายภาษาจีนเอาพูดตามหลอกสุก่อนขอไหว้ก่อนอ่ะเพราะว่าตัวที่หนึ่งก็คือไหว้อ่ะไหว้ผัวเอาใหม่ค่ะไหว้ผัวไหว้ผัวไหว้ผัวโอเคนะคะเอามือออกค่ะไหว้ผัวไหว้ผัวเดี๋ยวพูดสั้นๆเลยไหว้ผัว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 อ่ะไหว้ผัวไหว้ก่อนแล้วค่อยพูดผัวด้วยอ่ะแปลว่าคนยายอ่ะไหว้ผัวคนยายเนาะไหว้ผัวต่อไปถึงคนตาคนตาภาษาจีนว่าไหว้กงเอาใหม่ค่ะไหว้กงไหว้กงไหว้กงไหว้ก่อนอ่ะไหว้ก่อนอากงไงอากงไงอ่ะได้ยินใครมีใครเคยได้ยินว่าอากงไหมคำว่าอากงแปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าตาเหมือนกันใช่ไหมคนตาเหมือนกันแต่ว่าจริงๆภาษาจีนกลางเราพูดเป็นว่าไหว้กงดีกว่านะไหว้กงใช้เยอะกว่าอ่ะใช้ป่วยๆอ่ะไหว้กงไหว้กงโอเคนะเอาใหม่ค่ะไหว้กงเอาว่าวงกงด้วยไหว้กงไหว้กงไหว้กงจำได้เนาะเมื่อกี้บอกว่าคุณยายพูดว่าไหว้ผัวคนตาพูดว่าไหว้กงไหว้กงไหว้ผัวอ่ะโอเคนะตอนนี้ปิดก่อนอ่ะปิดก่อนเรามาทบทวนเรียนอะไรบ้างไปแล้วเมื่อกี้เรียนสระวัวเอออีอูอีอูขับรถไฟอ่ะอูยูอ่ะยูจำได้เนาะยูวิธีที่หนึ่งเราทำตามเหล่าสือก่อนยูก่อนพูดอีก่อนสระอีด้วยอี ใช่ค่ะสระยู ยู วีวีวี วิธีที่สองคือเราจูบก่อน ยู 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 ยูโอเคไหมจำได้ไหมโอเคนะถ้าจำได้เราร้องเพลงว่า อา ว เอ อี อู ยู ยูเนาะยูด้วยยูค่ะสระยู ยูยูโอเคนะ เราต้องทบทวนนะคะเรียนอะไรบ้างไปแล้วป้า爸妈妈爷爷奶奶โอเคต่อไปคือคนตาคนตาภาษาจีนว่า ไหว้ ไหว้ กงเอาใหม่ค่ะไหว้กงไหว้กงคนยายพูดว่า ไหว้ ผัว ไหว้ ผัวไหว้ผัวไหว้กงไหว้ผัวไหว้กง ไหว้ผัวจำได้เนาะโอเคนะคะวันนี้ก็เรียนสระหนึ่งตัวกับคำสองตัวนะสระหนึ่งตัวมันยากที่สุดในภาษาจีน ออกเสียงไม่ยากนะคะขอจำได้แน่ๆนะคะจำได้เนาะสระยู ยู ยูตอนนี้ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องการไหว้ภาษาจีนด้วยเนาะการไหว้ภาษาจีนเนาะไหว้ภาษาจีนว่า แบบนี้ใช่ไหมเหมือนกันเลยแต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนแล้วนะคะเราก็บอกว่าให้พูดว่า谢谢老师老师再见ได้ไหม谢谢แปลว่าขอบคุณเนี่ย谢谢老师แปลว่าขอบคุณ老师老师再见ก็แปลว่า老师บ๊ายบายจำได้เนาะเอาใหม่ค่ะ ตรงก่อนตรงด้วย谢谢老师老师再见ได้ไหมเอาใหม่ค่ะตรงค่ะตรงค่ะ谢谢老师老师再见โอเคนะ宝宝ก็พูดว่า再见เด็กๆค่ะ再见ค่ะ再见เนาะ。